เรียบร้อยครับผม <laughs> บอรอดครับเรียบร้อยเกม เอาครับผมเดี๋ยวมาลุ้นรอบนี้ครับว่าจะรอดบ่ โอ้ย ลมแทบสุดรอบนะครับแต่ว่าหากว่าอยู่นะครับผม ค่ายอีกแล้วเห็นบ่นั่น เรียบร้อยครับ รอบนี้บ่รอดครับผม <laughs> รอบนี้บ่รอด เรียบร้อยครับผม <laughs> บ่รอดครับเรียบร้อยเกม ขึ้นบ่ได้ครับผม โอ้บอกว่าราคาค้ำอยู่ เปิด ผมก็ยังว่ามารุ่นรอบนี้ครับ <laughs> เมฟอีหลีครับ สุดล้อ สุดล้อเลยครับ หาตัวซอยก่อนครับผม โอ้ เมฟเอสเลดเลย ผมก็ยังว่ามันลมแทบทุกห้อยครับผม แต่ว่ามันหาแต่ว่ามันสิขาดลงบัดได้ท่านล่ะ <laughs> รอบนี้ไม่รอด จม นะครับ บ่รู้ว่าขั้นใดสิมา บ่รู้ว่าขั้นใดสิมาซอย สิเป็นคูโบต้าหรือจะเป็น6050นะครับ เอา มาลุ้นน้ำกันครับว่าจะขึ้นบ่ แต่ว่ามันข้างสิมันอาจจะขึ้นง่ายหรอกครับ
ตันรอแล้วครับ ตันนะครับ เกมแล้วครับเกมแล้ว
ฝุ่นขั้นฝุ่นใหญ่ใหญ่ขี้ฝุ่นครับขั้นนั้น ขั้น6050ครับ เอาครับเดี๋ยวถ่ายเพิ่นมาซอยกัน <laughs> ถ่ายตัวซอยกัน โอ้โห งานนี้ไม่รอด โอ้ ไปเมืองรถว่านขี่ไก่ว่านขี่ฝุ่นกันนะครับมันก็เฮ็ดดีแท้ โอ้เฮ็ดดีขนาดแต่ว่าไงหอมๆเลยอ่ะ โอ้ไงขนาด <laughs> เข้าใกล้ไม่ได้แน่ๆดิ อันตราย โอ้ย เห็นรถข้ายังถ่ายทั้งถ่ายรูปเพิ่นเสยอยู่ <laughs> เอาเบิดแล้ว เบิดแล้วครับเบิดแล้วเบิดแล้ว คนใส่มาบ่หลายบ่นี่ ไปแล้วครับเบิดแล้ว <laughs> ไปเลยบ่สนใจเลยบ่ซอยบ่สั่นบ่ล่ะ น่าจะเอาขั้นพุ่นแล้วครับมาซอย น่าจะเป็นคูโบต้า108นะครับมาซอย เพราะว่าซอยบ่ได้ครับคันนี้มันติดสาลีมา สาลีว่านขี้ไก่ครับหันซอยมันต้องได้ปลดหลายอย่างนะครับ มาแล้วพระเอกมาช่วยแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เจดีย์ลงมาถมซะก่อนเด้อจึงลงมา กระสันเรียบร้อยเด้ เอาครับมาเมืองครับ ว่าจะขึ้นบ่ เอาดัน ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ แรงเป็นแรงเลยอ่ะ ค่าอีกซะเนาะ บึ๊บมาผ่าน <laughs> เอาจังไดต่อ เกียรถมแล้วครับบาดนี่ เพราะว่าหันบ่เกียรถมมันก็ไถบ่ได้นะครับรอบต่อไป <laughs> มวนแต่เด้อครับรถใหญ่ค่ะ เพราะว่ามีแต่แนวใหญ่ๆนะ ถอยไปใช้นอกบ้าน อ๋อท่านนี่เกตดินถมครับ ก็ถอยไปไกลแท้ เพิ่นก็ถอยไปไกลแท้ โอ้มันสิไล่ดินมาถมไว้เลยบ่นี่